สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมูสับต้มยำกันครับ ต้มยำรสชาติเข้มข้นครับ หมูสับหอมๆ น้ำซุปกลมกล่อมอร่อยมากครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นหมูสับหรือหมูบดครับ ลูกชิ้นหมูครับ กระเทียมโขลกหรือว่าสับครับ อันนี้ผมโขลกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ถั่วลิสงคั่วครับ อันนี้จะเป็นถั่วที่ผมคั่วเองนะครับ แล้วก็โขลกเตรียมไว้เลยครับ สำหรับวิธีการคั่วถั่วลิสงครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับ ต้นหอมซอย ผักชีครับ อันนี้ก็หั่นเตรียมรอไว้เช่นกันครับ มะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกป่น แล้วก็น้ำเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ นำกระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมก่อนเลยนะครับ เราไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ กระเทียมเหลืองหอมก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้ ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมจะทำในกระทะใบเดิมเลยนะครับ ก็เปิดเตาอีกครั้งครับ น้ำเปล่าครับ อันนี้ใครจะใช้เป็นน้ำซุปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีเป็นน้ำสต๊อกน้ำซุปก็ได้ครับ เอาง่ายๆก็น้ำเปล่านี่แหละครับ นี่เราต้มน้ำให้เดือดดีก่อนเลยนะครับ นี่ครับ พอน้ำร้อนแล้วนะครับ ก็หมูสับของเราครับ เอา น้ำมาใส่ผสมในหมูสับก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคครับ ทำให้เวลาที่เราใส่หมูสับลงไปแล้วอ่ะ หมูสับจะไม่จับกันเป็นก้อนครับ มายีๆให้หมูสับกระจายตัวก่อนครับ เทคนิคเลย เมนูนี้ก็แบบเป็นเมนูทำง่ายๆครับ ทานเป็นกับข้าวก็ได้ครับ ทานเล่นๆก็อร่อย หรือใครจะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เข้ากันดีเลยครับ เสร็จแล้วพอน้ำเดือดดีครับ ก็หมูสับที่เรายีไว้ครับ ใส่ลงไปเลย คนๆสักหน่อยครับ ให้หมูสับกระจายตัวออกมานะ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับ เร่งให้น้ำกลับมาร้อนแล้วก็เดือดนะ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นนี่ก็ตามความชอบเลยครับ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อนี่ได้หมดครับ แต่เลยชอบทานแบบไหน เดี๋ยวรอให้น้ำกลับมาเดือดสักครู่ครับ นะครับ พอน้ำเริ่มร้อนกลับมาจะเดือดอีกครั้งก็ปรุงรสชาติเลยครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ รสชาตินี่เราปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบทานเปรี้ยวเค็มหวานแบบไหนครับ ต้มยำ แบบที่เราชอบได้เลย ครับผมชิมรสชาติเค็มกับหวานกันครับว่าพอดีหรือยัง โอเค เพิ่มเค็มอีกนิดนึงครับ ใช้ได้แล้ว พอสังเกตว่าทุกอย่างเดือดดีครับหมูเริ่มที่จะสุกดีแล้วก็ตามด้วยถั่วลิสงคั่วครับใส่ไปเลยมากน้อยนี่ตามความชอบเลยนะ พริกป่นครับ นี่ก็เช่นกันครับ เผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ได้เลยครับ แล้วก็ กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เมื่อสักครู่ครับเหลืองๆหอมๆ ใส่ไปได้เลย ใส่ถั่วลิสงคั่วกับพริกป่นไปแล้วหอมมากครับต้มยำ หอมฟุ้งเลย ทุกอย่างเดือดดีแล้วก็หมูสุกดีก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยครับ ก็ ผักหอมทั้งหลายครับผักชีต้นหอมครับใส่ไปได้เลย แล้วก็ บีบมะนาวทีหลังเลยครับนี่ให้เราปิดเตาก่อนนะครับเวลาที่เราใส่มะนาวลงไปรสชาติจะได้ไม่เปลี่ยนครับ มะนาวก็ยังหอมอร่อยอยู่นะ หอมฟุ้งมากครับน้ำลายสอเลย คนให้เข้ากันดีครับแล้วก็ลองชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งนะ ง่ายมากๆเลยครับเนี่ยต้มยำหมูสับแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วครับสีสันก็สวยงามน่าทานมาก ชิมดูนะ แซ่บซีดอร่อยมากๆเลยครับ นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มยำหมูสับครับ ต้มยำรสชาติเข้มข้นครับหมูสับหอมๆน้ำซุปกลมกล่อมอร่อยมากครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ